สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกบวสันต์บุญหนุนในรายการเที่ยวทั่วไทยครับวันนี้ครับเที่ยวทั่วไทยพาคุณผู้ชมนั้นมาแวะซื้อของฝากกันครับที่นี่ครับตลาดบ้านเพตลาดสดและของฝากจังหวัดระยองครับ
ตลาดเทศบาลบ้านเพอยู่ในโซนหัวตลาดของบ้านเพ หากมาจากทางถนนสุขุมวิทนะครับ ถึงแยกบ้านเพที่มีไฟเขียวไฟแดงนี่แหละครับ เลี้ยวลงมาได้เลย ตรงมาประมาณ หนึ่งกิโลเมตร สังเกตป้ายใหญ่ๆสีน้ำเงินที่เขียนว่าตลาดสินค้าครบวงจร เป็นศูนย์รวมอาหารทะเลสด ของแห้งของฝากจากระยอง ของที่ระลึก เสื้อผ้าชาวเล อาหารเครื่องดื่ม เดินเลือกซื้อสินค้าที่ใหม่สดและถูกได้ทุกวัน ในบรรยากาศร่มๆ ลมเย็นๆ แบบนี้ครับ ที่จอดรถนั้นกว้างขวาง ไม่ร้อนนะครับ จอดได้รอบๆทั้งตลาดเลย ทั้งรถส่วนตัวและรถบัสก็มีที่จอดโดยเฉพาะครับ ภายใต้หลังคายกสูงโดยเฉพาะ จอดฟรีไม่เสียตังค์ครับ จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวนิยมแวะมาซื้อของฝากที่ตลาดแห่งนี้เป็นจำนวนมากครับ
คุณผู้ชมครับอาหารทะเลสดๆนะครับแล้วก็ของฝากเยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับสำหรับใครนะฮะที่มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดระยองนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับตลาดสดแห่งนี้ครับตลาดบ้านเพจังหวัดระยองนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับรายการเที่ยวทั่วไทยหมดเวลาลงแล้วครับพบกับรายการเที่ยวทั่วไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ